สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซัมซุง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Green Tea Plus Big Eye Mascara จาก Maybelline New York และ Masterclass ในครั้งนี้คาริสาเป็นผู้ชนะ ซึ่งก็ถือว่าทีมพลอย จะได้เปรียบในการเลือกลำดับการแข่งขันแคมเปญในวันนี้ เรามาร่วมเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันทุกทีม ว่าจะสามารถฝ่าฟันบททดสอบในแคมเปญและสามารถรักษาจำนวนสมาชิกในทีมไว้ได้หรือไม่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่แคมเปญในวันนี้ครับ ทุกคนได้เรียนรู้จังหวะ แล้วก็การถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเสียงเพลงไปเรียบร้อยใน Master Class นะครับ แคมเปญในวันนี้เกี่ยวกับมิวสิกวิดีโอครับ
หนูคิดถึงพริตตี้มอเตอร์โชว์ค่ะ คิดไม่ออกหนูแบบหนูสับสนระหว่างโฆษณากับ MV MV มันก็ต้องเป็น MV ปะ
ผู้ที่จะมาแจกโจทย์ในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณชาญจงพิสารรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด MG Sales ประเทศไทยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ สาวๆ ทุกคนสวยและน่ารักมากเลยครับ และเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมกับรายการ The Face Thailand นี้ครับ
คุณชาญครับรู้สึกว่าวันนี้มีโจทย์มาแจกให้เขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วันนี้เนี่ยขออธิบายก่อน MG คือใครนะครับ MG เนี่ยคือรถยนต์มาจากประเทศอังกฤษที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 90 ปีนะครับ วันนี้เนี่ย MG ได้นำ MG3 คันนี้เนี่ยมาให้สาวๆ ได้สัมผัสก่อนใคร MG3 คันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับที่มีชีวิตชีวาสดใสร่าเริง และโจทย์จะเป็นมิวสิกวิดีโอในคอนเซปต์ของ Girls Night Out สำหรับเพลง Cheryl Cole Crazy Stupid Love ครับ
ไทย MV
เฮ้ย MV อ่ะ แล้วมันแบบอารมณ์แบบโฆษณานิดๆอย่างเงี้ย
ให้ทุกคนเนี่ยแสดงความเป็นสีสัน แสดงความชีวิตชีวา หรือว่าไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ตอนที่กำลังจะไปเที่ยว ตอนที่กำลังจะไป hang out ยังไงกับเพื่อนปาร์ตี้เนี่ยออกมาผ่านรถ MG3 คันนี้ครับ
และที่สำคัญนะครับ เราก็ได้รับเกียรติจากผู้กำกับหนุ่มไฟแรงครับ จากกาญจนา Motion Picture นะครับ คุณเต้นกันกันจลึกครับ เขาจะมากำกับมิวสิกวิดีโอในวันนี้ด้วยครับ และผู้ที่ชนะ Master Class ครั้งล่าสุดคือน้องคาริสาครับ น้องคาริสาวันนี้น้องคาริสาจะได้เลือกเอาว่าทีมไหนจะเป็นทีมแรกทีม 2 กับทีมที่ 3 ครับ เลือกเลยครับ
ให้ทีมพี่อาหญิงเป็นทีมแรกค่ะ
ทีมหญิงเป็นทีมแรก
ไม่หวั่นอะทำก่อนดีกว่าด้วยซ้ำจะได้แบบทำอะไรก็ทำก่อนเขา ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
ทีมพี่พลอยเป็นทีมที่ 2 แล้วก็ทีมพี่ลูกเกดเป็นทีมที่ 3 ค่ะ
เพราะฉะนั้นทีมหญิงเป็นทีมแรกนะครับ ทีมพลอยทีมที่ 2 และทีมลูกเกดเป็นทีมที่ 3 ครับ
ตายแน่ๆตายแน่ๆแบบเราต้องแสดงเป็นหุ่นยนต์แน่นอนเลย มันไม่ได้เป็นการเต้นแบบอยู่ในไนท์คลับแน่นอนอะไรเงี้ย
พร้อมกันแล้วไปเตรียมตัวกันเลยครับ
ฟังธีมแล้วมาเจอชุดคือแบบมันใช่
ไม่ใช่อ่ะ
พี่อยากใส่ชุดไหนแล้วเราจะใส่สีเขียว
ก็ลองดูหมดเลยแบบว่า
ใส่สีเขียว มีเกล็ดๆด้วยอ่ะ เป็นแมงพับโห อย่างที่เขาบอกเลย girls' night out party ชุดมาเป็นเลื่อมๆฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
จะบอกไม่ชอบตัวนี้ ขอบชุดพี่เขาเพิ่มได้ไหมล่ะ
ชุดมันหมดแล้วมันไม่มีอะไรเข้า
หนูสามารถ adapt ของตัวเองเข้ามาได้ไหมคะ
ไม่บอกจะได้เตรียมมาจากบ้าน จะบอกว่าเห็นเสื้อผ้าตอนแรกตกใจแบบว่า เหมือนเขาเอาแบบอะไรก็ไม่รู้อะเอาอะไรก็ได้ที่เหลือๆแล้วก็มาใส่ใส่ใส่ให้เราเลือก
จะฟ้องคุณแม่ เรื่องนี้ต้องฟ้องคุณแม่
Hello สวัสดีค่ะ ให้ดูชุดก่อนเลยค่ะ
พี่หญิงดูชุดก่อนค่ะ
เออเพราะว่ามันชุดมันเอามาเหมือนไม่ครบอะหรือเปล่าคะชุดมันเราก็เข้าใจอะค่ะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของ master class ใครชนะใครแพ้อะไรเงี้ยก็พยายามทำความเข้าใจให้กับน้องแล้วก็ แต่พอมันหลายๆ week เข้าบางทีมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยทำไมอะทำไมชุดเราไม่เคยสวย
เรามีแค่2คนใช่ไหมเน้นเรื่อง acting นะคะ interact กับผู้ชาย
ยั่วผู้ชายยั่ว
คือเขาจะแบ่งเป็น 1 2 3 4 นะ ทีละซีนเป็น4ซีนเนี่ย ซีนแรกเลยฟังพี่พลอยอย่างเดียวเลย
พี่พลอยเอา storyboard มาแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันจะเป็นยังไง ซีนมีกี่ซีนแล้วก็ให้ทำอะไรมาบ้าง
พี่คิดว่านะตอนที่ลอกจากรถอะอาจจะพยายามให้เขาแบบออกมามีลูกเล่นออกมาเล่นแต่พี่ขอใส่ความน่ารักไปด้วยหัวเราะ <laughs> ดูแบบมาเล่นกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นเล่นนิดๆหน่อยๆหัวเราะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบจับแก้มดึงหนวดอะไรอย่างเงี้ยดึงจมูกเขาแบบทำให้เขารู้สึกว่าโอ๊ยฉันอยู่ในห้วงของผู้หญิงสวยทั้งสองคนเรื่องของอารมณ์วันนี้ก็คงไม่ใช่อารมณ์ดราม่าหรืออารมณ์ที่หนักหนาอะไรมากนักมีความสัมพันธ์กับเรื่องราวในตามที่โจทย์ต้องการ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง
คอนเซปต์ก็คือพยายามที่จะ convince ให้ผู้ชายเนี่ยลงมาจากรถเพื่อเราอ่ะจะได้ขับรถไป มันจะมีช็อตรวมช็อตเป็นเหมือนลุมผู้ชายอ่ะคือตรงนี้มันสำคัญตรงที่ว่า เราเซ็กซี่ แต่เซ็กซี่แบบไม่
ดูยั่วยวน
ถูกอ่ะหนูสมมติว่าหนูเป็นผู้ชายหนูยืนอยู่เนี่ยพี่อาจจะแบบให้แค่เข้าไปแบบอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่เอาแบบโอ้โหเอา body มาแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอย่างนั้นนะไม่เอา
ที่อยากให้ทรายทำเลยคือ ถอดไทเขาออกมา พอเป็นเปิดประตูลงมาเนี่ยก็จะเป็นซีนที่ผู้ชายอยู่ตรงกลางและยืนอยู่หน้ารถ แล้วเราก็ยืนอยู่สี่มุมนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่อาจจะมีpattern เต้นนิดนึง แต่สุดท้ายเราเดินกลับไปที่รถสตาร์ทเครื่องแล้วก็ออกไป กิมมิคของพี่คือทีมอื่นพี่ไม่รู้อะไร กิมมิคของพี่คือไทอันนั้นเนี่ยจะถูกโปรยออกหลังจากที่รถขับออกไป เพื่อที่ว่าที่สุดแล้วมันจะเป็นตัวที่สรุปได้เลยว่า ฉันไม่ได้อยากได้แกตั้งแต่แรก ฉันอยากได้รถ
พี่หญิงเหมือนแกจะแบบแกจะมาอารมณ์เป็นผู้กำกับเลยวันนี้แบบพี่ขออารมณ์นะเลิศนะ mentor หนู
มันเต้นกันสักนิดนึง ดึงหน้ามาเล่น เล่น เล่น